ทางกรรมาธิการเองนะครับได้ เ, เสนอแนะไปว่าเรา ควรจะ ได้ เอาแผนการเงินต่างๆของบริษัทต่างๆที่มีชื่อก็ดีหรือที่ไม่มีชื่อในข่าวก็ดีเนี่ยครับให้ ให้ลองทางปปงเองได้ไปสืบ ความเชื่อมโยงทางการเงินอยู่ครับก็เชื่อว่าภายในอาทิตย์สองอาทิตย์นี้จะมีความคืบหน้าในลำดับต่อไปครับผมได้เห็นคำฟ้องนะครับของทางสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับ ก็ต้องต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับว่า เครือข่ายนี้เป็นเครือข่ายที่ใหญ่นะครับทางอเมริกาได้เขียนไว้ว่าเป็น องค์กรเรียกว่าอาชญากรรมข้ามชาติที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเมื่อองค์กรใหญ่ระดับนี้นะครับมีทรัพย์สินระดับแสนล้านทั่วโลกนะครับในเบื้องต้นเห็นว่าประมาณสักสามสิบกว่าประเทศนะครับผมเชื่อว่าองค์กรเหล่านี้ก็คงจะไม่ ก็คงจะไม่ละหลวมนะครับที่จะกระทำการใดๆให้โดนจับได้ง่ายนะครับและผมเรียนว่าการยึดทรัพย์ที่อังกฤษก็ดีที่อเมริกาก็ดีนั้นเป็นการยึดทรัพย์ที่ปลายทางของการฟอกเงินแล้วนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ทางกรรมาธิการเองยังมีความเชื่อครับว่านายเฉินจื้อท่านนี้นะครับที่มีการกระทำผิดโดนยึดทรัพย์ในต่างประเทศนั้นน่าจะมีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับบริษัทในประเทศไทยหลายๆที่นะครับ Prince Group นะครับว่ามีรายชื่อเป็นหุ้นส่วนบริษัทต่างๆในประเทศไทยหรือไม่นะครับต้องเรียนกับพี่น้องประชาชนและก็สื่อมวลชนครับว่าการที่ปปงเองตำรวจเองจะ ยึดหรืออายัดทรัพย์ใดนะครับอย่างแรกก็คือเราจะต้อง สืบให้ได้ก่อนว่ามีทรัพย์สินนั้นในประเทศไทยหรือไม่นะครับซึ่งตอนนี้ขั้นตอนนี้ก็อยู่ในในระหว่างการสืบสวนสอบสวนนะครับของทางปปงและตำรวจนะครับเพื่อที่จะเตรียมเมื่อไหร่ก็ตามที่ปปงและตำรวจได้เจอทรัพย์สินในประเทศไทยนะครับก็จะทำการ ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับตอนนี้อยู่ในเรื่องของการที่บอกครับทำอยู่ในสอง สองขานะครับก็คือ step แรกก็คือขอข้อมูลจากทางต่างประเทศนะครับแล้วก็ในส่วนที่สองก็คือ สืบทรัพย์แล้วก็ เราได้ ทางกรรมาธิการเองนะครับได้ เสนอแนะไปว่าเรา ควรจะ ได้ เอาแผนการเงินต่างๆของบริษัทต่างๆที่มีชื่อก็ดีหรือที่ไม่มีชื่อในข่าวก็ดีเนี่ยครับให้ ให้ลองทางปปงเองได้ไปสืบ ความเชื่อมโยงทางการเงินอยู่ครับก็เชื่อว่าภายในอาทิตย์สองอาทิตย์นี้จะมีความคืบหน้าในลำดับต่อไปครับ
จนถึงตอนนี้ค่ะงานปปงเขาแจ้งเราหรือยังคะว่าทางรัฐบาลได้สั่งการในในการตรวจสอบอะไรยังไงบ้างคะ
ยังครับ ตอนนี้ปปง.ยังไม่ได้แจ้งกับทางกรรมาธิการนะครับว่าทางรัฐบาลเองได้สั่งการอะไรบ้างนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้ทางเมื่อเป็นข่าวนะครับ ผมเชื่อว่าปปง.เองเขาก็ตื่นตัวในส่วนขององค์กรของเขา แล้วก็พยายามที่จะสืบค้นหาข้อมูลนะครับ ซึ่งต้องเรียนครับว่า ผมได้เห็นคำฟ้องนะครับของทางสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับ ก็ต้องต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับว่า เครือข่ายนี้เป็นเครือข่ายที่ใหญ่นะครับ ทางอเมริกาได้เขียนไว้ว่าเป็น องค์กรเรียกว่าอาชญากรรมข้ามชาติที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าเมื่อองค์กรใหญ่ระดับนี้นะครับ มีทรัพย์สินระดับแสนล้านทั่วโลกนะครับ ในเบื้องต้นเห็นว่าประมาณสักสามสิบกว่าประเทศนะครับ ผมเชื่อว่าองค์กรเหล่านี้ก็คงจะไม่ ก็คงจะไม่ละหลวมนะครับ ที่จะกระทำการใดๆให้โดนจับได้ง่ายนะครับ และผมเรียนว่าการยึดทรัพย์ที่อังกฤษก็ดีที่อเมริกาก็ดีนั้นเป็นการยึดทรัพย์ที่ปลายทางของการฟอกเงินแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้ทางกรรมาธิการเองยังมีความเชื่อครับว่านายเฉินจื้อท่านนี้นะครับที่มีการกระทำผิดโดนยึดทรัพย์ในต่างประเทศนั้น น่าจะมีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับบริษัทในประเทศไทยหลายๆที่นะครับ ก็ตอนนี้เราได้ได้พูดคุยกับทางปปง.และตำรวจครับ เพื่อที่จะ ดำเนินการสอบสวนเรื่องนี้อย่างอย่างเข้มข้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทางปปง.เองก็ขอเวลาเราประมาณไม่ไม่นานนะครับ เพื่อที่จะตามทรัพย์สินต่างๆ ในเรื่องของทางการเงินด้วยครับ
อย่างที่ท่านกรรมาธิการได้กังวลเรื่องของการยักย้ายทรัพย์สินเนี่ยค่ะมีแนวทางป้องกันไหมคะหรือว่าสามารถสกัดได้ยังไงบ้างกรณีนายเฉินจื้อเนี่ยค่ะหรือว่ากรณีสแกมเมอร์รายอื่นที่เกี่ยวข้องอะ
วันนี้นอกจากนายเฉินจื้อแล้วยังไม่ได้มีการพูดคุยถึงการฟอกเงินในหลายๆเครือข่ายนะครับ อย่างแรกว่านายเฉินจื้อท่านนี้เองไม่ได้มี เครือข่ายที่ยึดโยงกับกลุ่มอื่นเลยนะครับ เพียงแต่ว่าแน่นอนว่าทางเราเองก็บอกว่าวันนี้ครับ เราได้ ขอบคุณทางสื่อนะครับ โดยเฉพาะไทย พี บี เอส ที่ได้รวบรวมเอกสารมาให้เราเยอะมากนะครับ แล้วเราได้เอารายชื่อของบริษัทต่างๆที่อยู่ในเครือของ Prince Group ที่กัมพูชาเนี่ยนะครับได้มาขึ้นจอแล้วก็ได้ บอกไปทางปปง.ครับว่าบริษัทเหล่านี้จริงๆอ่ะ ถ้าท่านได้นำเอาชื่อบริษัทเหล่านี้คลิกไปในข้อมูลของปปง.ผมเชื่อว่าจะมีชื่อของผู้บริหารต่างๆของบริษัทเหล่านี้ที่มีเครือข่ายอยู่ในระดับหลายๆหลายๆประเทศนะครับ แล้วก็ ทางเราเองได้บอกว่าทางปปง.เองอย่างแรกก็คือจะควรควรที่จะต้องประสานงานกับ ต่างประเทศต่างๆที่มีบริษัทลูกเหล่านี้อยู่และขอข้อมูลเหล่านี้ครับ แล้วก็ ขอ คืออย่างนี้ครับผมต้องเรียนว่าปปงเองเขามี สัญญาในการที่ปปงระดับภูมิภาคในระดับนานาชาติที่สามารถขอความร่วมมือได้ทางเราเองก็ได้ได้ให้คำแนะนำไปว่าควรจะขอหลักฐานเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะนำ สิ่งที่เราอยากได้คืออะไรสิ่งที่วันนี้ ในประเทศไทยอยากได้ก็คือ รายชื่อของผู้บริหาร บริษัทต่างๆที่เป็นเครือข่ายของ Prince Group ที่อยู่กระจายอยู่ในต่างประเทศเพื่อที่จะเอาชื่อเหล่านี้ครับมาเช็คอยู่ในปปงของประเทศไทยว่าบุคคลเหล่านี้มีการเชื่อมโยงทางการเงินอย่างไรกับบริษัทในประเทศไทยหรือไม่นะครับนี่เป็นสิ่งที่เราพยายามจะผลักดันและก็ขอความร่วมมือปปงไปอยู่ครับ
ในการประชุมของกรรมาธิการวันนี้มีข้อมูลหรือรายชื่อบุคคลที่เกี่ยวข้องที่เป็นนักการเมืองที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยมีแนวโน้มที่จะได้ไหมคะ
กำลังตามอยู่ครับเรียนว่าผมเองก็ได้ไปถามถึงว่าในสิ่งที่เป็นข่าวไปแล้วนะครับว่ามีนักการเมืองท่านไหนบ้างที่ มีความเชื่อมโยงเกี่ยวโยงกับบริษัทเหล่านี้นะครับทางตำรวจเองและปปงเองวันนี้ก็รับลูกของพวกเราไปนะครับแล้วก็บอกว่า กำลังจะไปตรวจสอบเส้นทางการเงินต่างๆนะครับนอกจากเรื่องนี้แล้ววันนี้ผมเองยังได้ถามทางตำรวจสอทที่มาในเรื่องของเนื่องจากว่าท่านเป็นตำรวจนะครับแล้วก็มีอดีตนายตำรวจใหญ่ท่านหนึ่งได้มาเปิดเผยว่า ทางบริษัทสแกมเมอร์นั้นมีเครือข่ายเชื่อมโยงกับนักการเมืองท้องถิ่นสองท่าน แล้วก็สองท่านนี้วันนี้ก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับทางตำรวจเองยังไม่ได้บอกรายชื่อมาเพียงแต่ว่าก็ขอรับเรื่องนี้ไปแล้วก็ไป ติดตามสืบสวนสอบสวนนะครับในเรื่องที่ท่านรองโจ๊กได้ได้เปิดมาในในในสื่อต่างๆครับ
เบื้องต้นมีมูลมากน้อยเพียงใดครับ
ตำรวจยังไม่ได้รับว่ามีมูลหรือไม่มีมูลนะครับเพียงแต่ว่าเราได้เปิดเรื่องนี้ไปแล้วก็ให้ทางตำรวจสอทเองทั้งปปงเองได้ไปตรวจสอบเส้นทางการเงินแล้วก็รายชื่อต่างๆของ ผู้นำท้องถิ่นต่างๆที่มีชื่อผมเชื่อว่าตำรวจมีชื่อแต่ว่าแน่นอนครับการเปิดชื่อขึ้นมาโดยไปกล่าวหาเนี่ยก็อาจจะเป็นคดีความได้ในการฟ้องร้องนะครับเราก็พยายามเอ่อ เรียกว่า ติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับเราก็ให้เวลาทางปปงและตำรวจเองได้ทำงานก่อนครับ
อาทิตย์หน้าประชุมต่อใช่ไหมคะเรื่องนี้ค่ะ
ครับอาทิตย์หน้าก็กำลังหารือกันอยู่ว่า จะมีความคืบหน้าหรือไม่นะครับซึ่งทั้งทั้งถ้าปปงกับตำรวจแจ้งว่ามีความคืบหน้าก็จะเชิญมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube matichon TV กันด้วยนะครับ